สวัสดีคุณน้ำใส จากวันละช่องของเรานะคะ ใครมีหลายบ้านใครมีขนมหลายห่อก็ฝากไป ส่งขนมบ้านวันละช่องด้วยนะคะ วันละช่องยังต้องการขนม หวานอีกเยอะนะคะใครมีผลไม้อะไรก็ เอาใส่ตะกร้าไปฝากไว้หน้าบ้านได้ด้วยค่ะเด้อฝากบ้านไว้หน้าบ้านวันละช่องนะคะเนาะ สวัสดีค่ะวันละช่อง มีกี่ช่องแล้วสันวะ <laughs> Happy Birthday ล่วงหน้าครับพี่สุโอ้ย thank you thank you กับการใส่ใจ ขอบใจมากเลยวันละช่องขอบใจจ้าสิงห์นองนา พี่สุ love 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 นะคะเนาะ จากน้องน้ำใส พี่น้ำใสสวัสดีค่ะจาก น้องคิม อีกแค่ไม่กี่วัน ใช่ครับใช่ครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ สวัสดีทั้ง10 ล้านดวงใจนะคะสวัสดีค่ะโอ้ภาพเบลอภาพเบลอ น้องสาวสุดสวยสุดเซ็กซี่ Morning จ้ะพี่สาว มาตื่นแต่เช้าแท้จ้าสันว่า อ๋อมีนัดกับลูกสาวจ้าอัน น้องบัว ไปยามลูกสาว เดี๋ยวจะไปกินข้าวเที่ยงกับเขา เมื่อวานนี่ก็ไปยามร้าน แสดงว่าหนูบัวเนี่ยยังไม่ลุกจากที่นอนนั่นเนี่ยใช่ไหม น้องน้ำใสขอบใจจ้า <chuckles> มาอีกหนึ่งกำลังใจขอบใจจ้าน้องน้ำใสขอบใจมากๆเลย ขอบใจทั้ง9ล้านดวงใจแล้วก็5เลิฟนะคะขอบคุณมากๆ จะรอวันนั้น รอวันที่พี่อยู่เห็นใจ <chuckles> หัวเราะกิ๊ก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  เดี๋ยวจะตั้งชื่อใหม่ให้แล้ว ตั้งชื่อให้น้องสาวที่น่ารักน่ะ <chuckles> คุณนายตื่นสายจะตั้งชื่อให้ <chuckles> สวัสดีครับคุณบัว จากสิงห์คะนองนาของเรานะคะ หรือเรียก อีกทีก็คือวันละช่อง โอ้ยขอบคุณน้องน้ำใสวันนี้น้องน้ำใสมาเอาทีมงานมาช่วยดันเนาะ ขอบใจมากๆจ้าน้องน้ำใส ขอบคุณ12ล้านดวงใจแล้วก็6เลิฟด้วยค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ